จะมาทำความสะอาดเตารีดกันนะคะ เตารีดคือติดผ้าไหม้จากการเปิดไฟร้อนเกินไป นี่ค่ะ โอ้แต่จริงๆเอามือลูบก็ออกแล้วนะคะเนี่ย ออกแล้ว แต่ว่ายังออกไม่หมด เดี๋ยวเราจะมาใช้ สามอย่าง คือมีเบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาสองช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ยาสีฟันสองช้อนโต๊ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาป้ายแล้วก็ทำการเช็ดออกนะคะ เอาเบกกิ้งโซดา เอา ส่วนผสมที่เราผสมไว้แล้วทาไปที่ ทาลงไปที่เตารีดนะคะ ทาทั่วๆเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เช็ดออก ใช้ผ้าสะอาดเช็ดออก เป็นรอยไหม้ พอดีเอาไปใช้รีดผ้านาโนเปิดไฟแรงไปหน่อย จริงๆผ้านาโนไม่สามารถโดนไฟได้แต่ ประมาทไปนิด เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเช็ดออก เห็นไหมคะ เราทาทิ้งไว้ ได้เวลาแล้ว เอามือถูๆก็ยังหลุดเลยเห็นไหมคะ คราบก็จะหลุดออกมา นี่ค่ะ แค่เราเอามือถูๆก็หลุดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะใช้ผ้านะคะ ผ้าถู เนี่ยค่ะ คราบไหม้ คราบสกปรก หลุดออกง่ายมาก เห็นไหมคะ สะอาดเลย จากที่ตอนแรกไหม้ติดเต็มไปหมด ตอนนี้สะอาดแล้วค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันได้นะคะ ง่ายมากเลย เนี่ยค่ะ ขัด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 นะคะ สะอาดแล้ว ขอบคุณนะคะที่รับชม